ค่ะทุกคนวันนี้พลอยมาเป็น LINE MAN Rider นะคะ เป็นมาสามวันแล้วค่ะ <laughs> วันนี้นะคะพลอยก็เลยไม่ได้ตีผึ้งกับแม็กแล้วก็พ่อเลยนะคะ ก็ไม่เป็นไรนะคะ เดี๋ยวถ้าเจอผึ้งเจออะไรอย่างเงี้ยนะคะเดี๋ยวพลอยก็จะไปจัดการนะคะ แต่ตอนนี้ขอไปขับ LINE MAN Rider ก่อนนะคะทุกคน บ๊ายบาย
เราดูนะครับ มิ้มใหม่นะครับผมปล่อยไว้ เขย่าดูได้นะครับผม ดินเต็มเลย ไป ปวดไป <laughs> ไอหมอนั่นหนีไปแล้ว
เจออีกแล้วครับทุกคน เราเจออีกแล้วแต่หลังนี้เหมือนจะหลังใหญ่นะครับ นี่พ่อทำครบเรียบร้อยแล้ว
สวัสดีครับทุกคน วันนี้ก็ออกมาหาตามคลองนะ หามิ้ม ช่วงนี้มันจะลงตามคลองนะครับ ก็น้องๆก็หาดูตรงไหนเนี่ย เมื่อกี้เราเจอฝั่งโน้นนะตัวกินตลอดคลองเลย
อืม
แต่ฝั่งโน้นอ่ะมันไม่ค่อยมีต้นไม้ ทีเนี้ยเราก็ฟักข้ามมาฝั่งนี้นะครับ ค่อยๆขี่ดูนะ ผมไม่ได้เดินแล้ว ค่อยๆขี่ก้มดูเองนะครับ เจอสองรัง เมื่อกี้แม็กเดินไปดูตรงนั้นเจอรังนึง ห่างอยู่ตรงนี้ประมาณห้าวา อันนี้ก็รังนึง ใหญ่ครับผม เดี๋ยวมาลุ้นกันว่าน้ำมันจะเยอะไหม ต่างจากที่ผมไปเมื่อวานนะครับผม เริ่มแรกกระเป๋าควันก่อนนะครับ น้องๆต้องระวังลูกไฟนะครับ เด็กๆใหม่ๆ หรือว่าเด็กๆที่กำลังตีมิมอ่ะ เนี่ยมันหล่นไม่ไม่ได้นะครับผม
นี่ตัว
ไฟป่านะครับ
ตัวต่อไปกินนิ้มอย่างนั้นอะไรเงี้ยนะ
ตัวต่อมาตอมเล่นมิมนะครับผม นั่น เป่าหน่อยเดียว อ้วนถือตั้งไว้ อย่าให้ลูกไฟหล่นนะหนู
อืม
หนูอย่าเอาคว่ำลงนะ ตั้งไว้ก่อน เดี๋ยวพ่อ ทำพื้นที่ก่อนเพราะว่ามันเข้ายากหนาม ปอกก็ต้นพุทราพุทราป่านะครับ น้ำมีไหมถ้าไม่มีผมไม่เอาเด้อ มีป่าวะเนี่ยเฮ้ยเหมือนจะล้างเลยวะ แต่ต้องดูสันบนนะครับ น้ำน้ำมิ้มนี่จะดูอย่างนี้ไม่ได้นะ
จุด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 
ดิ่งใส่หน้าแล้วขาดควันไม่ได้เลย เนี่ยพอผมขาดควันหน่อยเดี๋ยวเป็นไงเพื่อนๆหนูตั้งไว้นะ แล้วไม่ได้ดึงหน้ากากเข้ามา <laughs> นี่เขาเรียกว่าแหย่ให้ปีนนะ
มีหัวน้ำด้วยนะ
ไม่รู้ ต้องลุ้นนะอ้วน มีไม่มีต้องลุ้นนะ
เปล่าได้เลย มาดิ
รังไม่เอาเด้อ เดี๋ยวจะเสียบไว้นะฮะ โอ้ น้ำเปอะเลยนี่ นี่ อยู่ในหลอดหลวงวัน นี่ครับผม น้ำ แต่ยังไม่ปิดตานะครับ คือเครือเถาทั้งนั้นเลยนะฮะ เครือตดหมาทั้งนั้นเลยน้ำนะครับผมต่อยกล้องแล้ว มันจับความร้อน
หลังที่สามครับ หลังที่สี่ทุกคนไม่ใช่หลังที่สามนะหลังที่สี่นี่เดี๋ยวหลังที่สามเนี่ยเรามาเอา มันสูงครับต้องใช้ไม้กรรไกรยาวตัด อันนี้หลังที่สี่นะครับผมอยู่ต่ำๆเลยฮะ
คุณ คุณจะเข้ามาไหมนะ เดี๋ยวพ่อตัดนะฮะ
ได้มาแล้วครับอีกลัง โอ้โหหัวน้ำเน้นๆ
หัวน้ำสวยเลย เดี๋ยวเอาล้างผูกไว้ทีนี้เนี่ยมันเริ่มเริ่มทำมิ้มตัวผู้เห็นไหม เนี่ยครับ
โอเคครับผม
โอ้โหเจ๊สอนหนู หล่น น้ำอยู่เลาะๆข้างนั่นเลยเนี่ยนะครับ
เดี๋ยวหากันต่อทุกคน
เดี๋ยวพ่อจะปลูกล้างหนูเอานี้ไปไว้ในถุงให้ดีนะอย่าเบียดกันนะถุงเก่านั่นแหละ